สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องด่วนนะครับ โดยคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลาง เขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับ เป็นหนังสือว21 ลงวันที่ 10 มกราคม 2568 นะครับที่ผ่านมานะครับ โดยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอนุมัติยกเว้นการจ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้าสำหรับการเช่าที่ดินวัด ที่ธรณีสงฆ์ที่ดินศาสนสมบัติกลาง หรือวัดร้าง ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ การอนุมัติยกเว้นการจ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้านะครับทีนี้ในรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับด้วยปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ย มีหน่วยงานของรัฐมากกว่า 700 แห่ง มากกว่า 700 แห่ง มีความจำเป็นจะต้องเช่าที่วัดนะครับ ก็คือที่ธรณีสงฆ์ที่ดินศาสนสมบัติกลาง วัดร้าง ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 และที่แก้ไขเพิ่มเติมต่อเนื่องเป็นระยะเวลาเกินกว่า 3 ปี และต้องจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าตามเงื่อนไขที่วัดแต่ละแห่งกำหนดเอาไว้ ประกอบกับมติมหาเถรสมาคมในการประชุมครั้งที่ 9/2563 เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 มติที่ 193/2563 เรื่องกำหนดอายุสัญญาเช่าที่วัดที่ธรณีสงฆ์ที่ดินศาสนสมบัติกลางและวัดร้างสำหรับส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเช่า โดย กำหนดระยะเวลาการให้เช่าจากเดิมเนี่ยสัญญาเช่าระยะสั้นปีต่อปี หรือระยะเวลา 3 ปีเป็นสัญญาระยะยาว โดยที่ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ข้อ 92 วรรค 2 กำหนดว่า ในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องจ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้า ในการเช่าอสังหาริมทรัพย์ และสังหาริมทรัพย์ให้กระทำได้เฉพาะกรณีการเช่าซึ่งมีระยะเวลาไม่เกิน 3 ปี ใน ระเบียบว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างนะครับกำหนดว่ากรณีที่เรามีความจำเป็นจะต้องจ่ายค่าเช่าล่วงหน้านะครับในการเช่าอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ก็ตามเนี่ย ให้กระทำได้เฉพาะกรณีการเช่าซึ่งมีระยะเวลาไม่เกิน 3 ปีตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 การเช่าจากหน่วยงานของรัฐจ่ายได้ไม่เกิน50%ของค่าเช่าทั้งสัญญา วงเล็บ 2 การเช่าจากเอกชนจ่ายได้ไม่เกิน20%ของค่าเช่าทั้งสัญญา ตรงนี้เป็นหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับ กรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ย ได้ทำสัญญาเช่าที่วัด ที่ธรณีสงฆ์ที่ดินศาสนสมบัติกลางหรือวัดร้างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาเกินกว่า3ปี และกำหนดเงื่อนไขให้ต้องมีการจ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้า หรือกรณีที่ได้ทำสัญญาเช่าที่วัดที่ธรณีสงฆ์ที่ดินศาสนสมบัติกลางหรือวัดร้างเป็นระยะเวลาไม่เกิน3ปี และกำหนดเงื่อนไขให้ต้องมีการจ่ายค่าเช่าล่วงหน้ามากกว่า20%ของค่าเช่าทั้งสัญญา ซึ่งหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของผู้ให้เช่าเป็นสำคัญ ตรงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุภาครัฐ พิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อให้การจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าสำหรับการเช่าที่ดินวัดที่ดินที่ธรณีสงฆ์ที่ดินศาสนสมบัติกลางหรือวัดร้างตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 และที่แก้ไขเพิ่มเติม สอดคล้องกับมติมหาเถรสมาคมและ เงื่อนไข ของวัดนะครับเงื่อนไขที่วัดแต่ละแห่งกำหนดไว้ ดังนั้นเนี่ย จึงอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 มาตรา 29 วรรค 1 วงเล็บ 4 อนุมัติยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าโดยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ข้อ 92 วรรค 2 ให้หน่วยงานของรัฐสามารถที่จะจ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้าได้ตามเงื่อนไขที่วัดหรือมติมหาเถรสมาคมกำหนดทั้งนี้ให้มีผลใช้บังคับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะนั้น เขาไม่ได้กำหนด เขาอนุมัติให้ยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง นะครับว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างนะครับเพราะนั้นเนี่ย ใน ระเบียบ ข้อ 92 วรรค 2 นะครับก็คือให้ยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบข้อ 92 วรรค 2 โดยต่อไปนี้นะครับหน่วยงานของรัฐสามารถจ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้าตามเงื่อนไขของวัดเลยนะครับหรือว่ามติมหาเถรสมาคมที่เขากำหนดได้เลยนะครับและก็ทั้งนี้ก็มีผลใช้บังคับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือฉบับนี้ออกมาตั้งแต่วันที่10นะครับ10 มกราคม 2568 เพราะฉะนั้นก็มีผลแล้วนะครับในการ ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ในหนังสือฉบับนี้นะครับ